สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดโพสต์ล่าสุดบอลเชิญยิ้มหลังตั้งโต๊ะแถลงข่าวโรเบิร์ต สายควันป่วยเป็นมะเร็งโดยล่าสุดพิธีกรร่วมรายการบริษัทฮาไม่จำกัดแถลงอาการป่วยของโรเบิร์ต สายควันออกมาแล้วโดยได้มีการแจ้งแล้วว่าทางโรเบิร์ต สายควันได้ป่วยเป็นมะเร็งปอดมีอาการน้ำท่วมปอดเป็นมาระยะเดือนกว่าแล้วตอนแรกมีก้อนปูดขึ้นมาที่ซี่โครงแต่ไม่ได้คิดอะไรก็แค่กินยาแล้วก็ไปนวดจนวันหนึ่งได้ไปตรวจคุณหมอได้บอกว่าเป็นมะเร็งอยู่ในช่วงพักฟื้นซึ่งเพื่อนๆในทีมได้ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างโดยต้องการกำลังใจจากแฟนๆและเพื่อนโดยมีการต่อสายสดไปหาโรเบิร์ต สายควันได้ขอบคุณเพื่อนๆแฟนๆทุกคนตอนนี้ขอพักก่อนแต่อยากกลับมาทำงานมากๆขอบคุณทุกๆคนจริงๆและล่าสุดบอลเชิญยิ้มก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้พี่โรเบิร์ตทุกคนครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ